สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกับครูอรัญญาปิ่นแก้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องสารละลาย ในหัวข้อความเข้มข้นของสารละลายไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
นะคะ เราก็ดูวิดีโอจบแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูความหมายของร้อยละโดย ปริมาตรกันบ้างนะคะ ร้อยละโดยปริมาตร หมายถึง การบอกถึงปริมาตรของตัวละลายเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรที่ละลายในสารละลาย 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ร้อยละโดยปริมาตร มีสูตรในการคำนวณคือ ร้อยละโดยปริมาตรเท่ากับปริมาตรของตัวละลาย หารด้วยปริมาตรของสารละลายคูณด้วย 100 ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูวิธีการคำนวณค่ะ เป็นตัวอย่างที่ 1 นำเอทิลแอลกอฮอล์ 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร มาละลายในน้ำ 200 ลูกบาศก์เซนติเมตร จงหาความเข้มข้นของสารละลายเอทิลแอลกอฮอล์ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องนำสูตรมาเขียนก่อนค่ะ สูตรก็คือ ร้อยละโดยปริมาตรเท่ากับปริมาตรของตัวละลาย หารด้วยปริมาตรของสารละลายนะคะ ซึ่งทั้งคู่ก็ใช้หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ แล้วก็อย่าลืมคูณด้วย 100 นะคะ เพราะว่าเราต้องการทำให้เป็นร้อยละค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราก็จับแทนค่าในสูตรได้เลยค่ะ ร้อยละโดยปริมาตรเท่ากับปริมาตรของตัวละลายนะคะ ปริมาตรของตัวละลายก็คือสารที่มีปริมาตรน้อยค่ะ ในที่นี้ก็คือเอทิลแอลกอฮอล์ค่ะ 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร หารด้วยปริมาตรของสารละลายนะคะ ในข้อนี้ปริมาตรของสารละลายก็คือ 50 บวก 200 ค่ะ มาจากไหนบ้าง 50 ลูกบาศก์เซนติเมตรก็เป็นปริมาตรของเอทิลแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็บวกกับน้ำอีก 200 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นเราจะได้ว่าร้อยละโดยปริมาตรเท่ากับ 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร หารด้วย 250 ลูกบาศก์เซนติเมตร คูณด้วย 100 ค่ะ 0 กับ 0 ตัดกันนะคะ ต่อไปก็จะเหลือเป็น 10 กับ 25 นะคะ เราก็เอาแม่ 5 หารไปเลยนะคะ ก็จะได้ 2 ตรงนี้ก็จะเป็น 5 นะคะ ต่อไปเราก็จะมาคูณกัน ดังนั้นเราก็จะได้ร้อยละโดยปริมาตรเท่ากับ 20 ค่ะ ดังนั้นสารละลายเอทิลแอลกอฮอล์นี้มีความเข้มข้นร้อยละ 20 โดยปริมาตรค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ สารละลายเอทิลแอลกอฮอล์เข้มข้นร้อยละ 25 โดยปริมาตรจำนวน 500 ลูกบาศก์เซนติเมตร จงหาปริมาตรของเอทิลแอลกอฮอล์ที่ละลายอยู่ในสารละลายนี้ เช่นเดิมนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เขียนสูตรไว้ก่อนเลย ร้อยละโดยปริมาตรเท่ากับปริมาตรของตัวละลายหารด้วยปริมาตรของสารละลายนะคะ แล้วก็คูณด้วย 100 ค่ะ คราวนี้เรามาดูโจทย์นะคะ ร้อยละโดยปริมาตรโจทย์ให้มาเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือ 25 ดังนั้นเราก็แทนค่าไว้เลยนะคะ ร้อยละโดยปริมาตรก็แทนค่าเป็น 25 ค่ะ ต่อไปปริมาตรของตัวละลาย อันนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการให้หา นั่นก็คือปริมาตรของเอทิลแอลกอฮอล์นั่นเอง ดังนั้นเราก็จะยังคงไว้ที่ปริมาตรของตัวละลายค่ะ หารด้วยปริมาตรของสารละลายนะคะ เราก็ไปดูโจทย์ซิว่า โจทย์ให้สารละลายนี้มีปริมาตรเท่าไหร่นะคะ เราก็ไปดู โจทย์ให้มาเป็น 500 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เราก็จับแทนค่าแล้วก็อย่าลืมคูณด้วย 100 นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ด้านซ้ายมือก็จะยังเป็น 25 เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัวแปรที่เราต้องการทราบค่าก็คือปริมาตรของตัวละลายเหมือนเดิมค่ะ คราวนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ต้องย้ายส่วนที่เป็นตัวเลขทั้งหมดให้ไปอยู่ฝั่งเดียวกันก็คือย้ายไปด้านซ้ายนั่นเอง โดยจากเดิม 100 นะคะ มันคูณกันอยู่ ดังนั้นเวลาย้ายข้างไปแล้วจะเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงกันข้าม ก็จะได้เป็นหาร 100 นะคะ ส่วน 500 ตรงนี้จากเดิมหารอยู่ ดังนั้นเวลาย้ายข้างไปแล้วนะคะ ก็จะกลายไปเป็นคูณ ก็จะได้ว่า 25 คูณ 500 หารด้วย 100 นะคะ คราวนี้เป็นยังไงคะ 100 ตัดกับ 500 ก็จะเหลือเป็น 5 ก็จะได้คำตอบเป็นปริมาตรของตัวละลายเท่ากับ 125 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นปริมาตรของเอทิลแอลกอฮอล์ที่ละลายอยู่ในสารละลายนี้เท่ากับ 125 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ตัวอย่างทั้งสองตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจบ้างนะคะ ต่อไปเราก็ไปดูเลยนะคะครูมีแบบฝึกหัดให้ 2 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 นำเอทิลแอลกอฮอล์ 40 ลูกบาศก์เซนติเมตร ละลายในน้ำ 360 ลูกบาศก์เซนติเมตร อยากรู้ว่าสารละลายเอทิลแอลกอฮอล์ที่ได้มีความเข้มข้นเท่าใดในหน่วยร้อยละโดยปริมาตร และข้อ 2 ถ้าต้องการเตรียมสารละลายกรดแอซิติกเข้มข้นร้อยละ 20 โดยปริมาตรจำนวน 400 ลูกบาศก์เซนติเมตร จะต้องใช้กรดแอซิติกและน้ำอย่างละกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ครูก็มีแบบฝึกหัดให้ 2 ข้อนะคะ อย่าลืมแสดงวิธีทำอย่างละเอียดนะคะ แล้วในชั่วโมงต่อไปเราจะมา เฉลยพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ